ข้อ หนึ่ง นะครับ จากข้อมูลของ process ทั้ง ห้า และอัลกอริทึมการจัดเวลา ซี พี ยู ที่กำหนดให้จงเติมคำตอบในตารางให้สมบูรณ์นะครับ จากที่ให้มาก็จะมี ห้า process นะครับผม ตารางผลลัพธ์นะครับ efficiency ก็คือ ในข้อนี้จะมีการทำงานแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ไม่มีหยุดก็คือ process หนึ่งเสร็จแล้วก็ทำต่อเลยครับ ไม่รอก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ throughput เกิดจากเวลาทั้งหมดนะครับผม หารด้วย process ทั้งหมดครับ ก็จะได้เท่ากับ process ทั้งหมดเอ่อ process ทั้งหมดหารด้วยหารเวลานะครับผม ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า duration time นะครับผม ก็คือเวลาเวลาทั้งหมดของระบบ ก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มจาก พี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ ห้า นะครับ พอมาถึง process สอง ก็จะเป็นนับจาก ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือเวลาที่ใช้ ซี พี ยู ก็คือ สี่ นะครับ ก็บวกจากของเก่า ห้า บวก สี่ ก็เป็น เก้า นะครับ ทีนี้ average ก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ ได้คำตอบก็คือ ห้าบวกเก้าบวกสิบหกบวกสิบเก้าบวกยี่สิบ แล้วก็ส่วนด้วยจำนวน process นะครับ ก็คือ สิบสามจุดแปด นะครับ ส่วน waiting time ก็ ห้าบวกเก้าบวกสิบหกบวกสิบเก้า แล้วก็ส่วนด้วย process ทั้งหมดนะครับ ก็ เก้าจุดแปด เหมือนกันครับ เปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู นะครับ เกิดจากระยะเวลา ซี พี ยู ส่วนด้วยระยะเวลาทั้งหมดนะครับ จาก process ที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะ ซี พี ยู ใช้ไป ศูนย์ถึงสี่ นะครับ ก็คือ ห้า หาร ห้า ก็คือเท่ากับ หนึ่ง process สอง ใช้เริ่มจาก ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เป็น สี่ ก็คือ สี่ หาร เก้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ process สาม เก้า สิบ เก้าถึงสิบห้า นะครับ ก็เป็น เจ็ด นะครับ เจ็ด หาร สิบหก ศูนย์จุดสี่สามเจ็ดห้า นะครับ พี สี่ เริ่มจาก สิบหก ถึง สิบแปด นะครับ ก็คือ สาม นะครับ สาม หาร สิบเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้า นะ ตัวสุดท้ายนะครับ จะมีแค่ หนึ่ง ส่วนด้วย ยี่สิบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ